เขาทรายระดับแชมป์โลกค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนต้องรู้จักกันดีเขาทรายกาแล็กซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลกที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนี่ยทำให้เจ้าตัวและภรรยาต้องตัดสินใจผันตัวเองมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะ ทางด้านของเขาทรายกาแล็กซี่เอง ชื่อจริงก็คือสุระแสนคำค่ะ เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทย เป็นแชมป์โลกคนที่เก้าของคนไทย และเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ คนที่สี่ของโลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ค่ะ ในนี้ช่วงที่เขาทรายเองครองตำแหน่งแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ จะเรียกพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ว่า จูเนียร์ แบนตัมเวทนั่นเองค่ะ โดยเขาทรายเองครองตำแหน่งแชมป์โลกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยเขาครองตำแหน่งได้ถึง สิบเก้า ครั้งติดต่อกัน โอ้โห สถิติไม่ธรรมดาเลย ซึ่งสถิติในการป้องกันตำแหน่งนั้นก็คือชนะน็อก สิบหก ครั้ง ชนะคะแนนเพียงแค่ สาม ครั้งนั่นเอง แล้วก็ได้ประกาศแขวนนวมในฐานะแชมป์โลกผู้ที่ไม่เคยแพ้ใคร ตลอดระยะเวลาที่ครองตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั้น รวมๆแล้วนะคะ ซึ่งก็บอกว่าจำนวนวันยังไม่ธรรมดาเลยค่ะ ครองตำแหน่งมามากกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบแปด วัน หรือว่า เจ็ด ปี สอง เดือน สามสิบ วัน ซึ่งเป็นมวยถนัดซ้ายได้รับฉายาในไทยว่าไอ้ซ้ายทะลวงไส้ และสื่อต่างประเทศเองตั้งฉายาไว้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เองเนี่ยเขายังมีฝาแฝดด้วยนะคะ เป็นอดีตแชมป์โลกเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือเขาค้อกาแล็กซี่นั่นเอง ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นแบนตัมเวท โดยมีระยะเวลาที่แชมป์โลกคู่กัน ทำให้นับได้ว่าเป็นแชมป์โลกคู่แฝดรายแรกของโลกเลย ล่าสุดเขาทรายเปิดใจผ่านทางอมรินทร์ค่ะ โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตนยอมรับว่ามาขายเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าและปลั๊กไฟเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยนะ เป็นสินค้าแบบสั่งนำเข้า ทั้งนี้ก็เป็นความคิดของภรรยา ในความที่ตนเองยังมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วยในตัว ส่วนในเรื่องรายได้นั้น ตอนนี้เนี่ยรายได้เกือบปีนะ แล้วก็พอได้แหละเรื่อยๆ ด้วยความที่มีพรรคมีพวกคอยช่วยกันอยู่ อีกทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสั่งจองมา ซึ่งตนเองเนี่ยขายเอาพออยู่พอกินก็พอ ไม่ต้องร่ำรวย เอาเพียงแค่ว่าไม่ต้องเดือดร้อนใครก็พอ นั่นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ยังไงทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเขาทรายด้วยค่ะ